ไอพี่มอสทำอะไรเนี่ยพี่
อันนี้เขาติดที่บังแดดเพิ่มด้วยครับผม
บังแดดเอ้ยเคยได้ยินเหรอว่าเขาไว้ทาครีมทาอะไรนี่มีหมวกด้วย
ใช่ อันนี้เป็นหมวกบังแดดนะครับสำหรับอ่าใครที่วิ่งโทรศัพท์แล้วก็เปิดแมปอะไรเงี้ยแล้วแดดร้อนๆอ่ะเข้าใจเลยตัวนี้ช่วยได้เลย
อ่า โอ้โหทนุถนอมเลยนะ safety ผมว่าแม่ง
ใช่
work เลยอะแล้วไอ้ตัวนี้ที่มันใส่ได้กับรุ่นอื่นไหมหมวกใบนี้หรือว่าต้องคู่กับไอ้ตัวนี้เลย
ต้องอ่าเป็นที่บังแดดเฉพาะของรุ่นสองแปดสองเจ็ดเท่านั้นเลย
อ๋อ
ก็คือรุ่นนี้เท่านั้นรุ่นนี้จะใส่ไม่ได้
เออแล้วรุ่นนี้มันดียังไงพี่มอส
รุ่นนี้ก็คือมีระบบการสะเทือนด้วย
มีระบบการสะเทือน
เนี่ยการสะเทือนเนี่ยจะมียางรองรับการสะเทือนเวลาตกหลุมแรงๆนะครับโทรศัพท์พวกคุณอาจจะเจ๊งได้แต่รุ่นนี้จะไม่เจ๊งเพราะตัวนี้มีระบบรองรับการสะเทือนอยู่
ไหน นี่ โอ้โห อ่า อ่า เออดีเว้ยแล้วเมื่อกี้แวบๆเห็นไอ้ตัวนี้คืออะไรอ่ะพี่มันคืออะไรดาว
ตัวนี้คือกุญแจกุญแจกันขโมย
พี่พูดผิดแล้วมันคือพลาสติกนี่ใช่ไหม
คือรุ่นนี้
กุญแจยังไง
คือรุ่นนี้มีกุญแจกันขโมยในตัวถ้าสมมุติว่าขโมยมาแล้วแล้วแล้วหมุนปกติใช่ป่ะแบบเนี้ย
เอ้ยอ๋อมันฟรีเหรอ
ใช่มันจะไม่คลายที่จับมือถือจะไม่คลายจะไม่สามารถขโมยออกไปได้ต้องมีกุญแจรุ่นนี้เท่านั้น
เออ อ๋อเออไหนลองทำให้ดูหน่อย
นี่ อ่าถ้าหมุนเราหมุนใช่ไหม
อ๋อพอมันตรงเกลียวมันปุ๊บ
นี่มันจะจะคลายหมุนได้ออกได้
เอออ่ะสำหรับใครจอดตามหออะไรห้าหมวกอ่ะ
หมวกตัวนี้ขันออกได้เหมือนกันแต่
มีกุญแจไหม
ไม่มีอันนี้ไม่มีแต่ขันออกได้แต่ไม่เป็นไรพี่หมวกแค่นี้กันกันตัวนี้ไว้ดีกว่ากันตัวนี้ไว้ดีกว่า
เรียบร้อย เรียบร้อย อ่า สวยๆแบบนี้นะครับอ่ะสายเวฟคันนี้เขาใช้บาร์มาก็เลือกเป็นแบบยึดแทนแต่ก็ถ้าใครไม่ใส่บาร์ก็ให้เลือกเป็นขายึดกระจกนะครับผม